นะรงพลมอเตอร์ดัดโชคแผงคอซ่อมมอไสค์จังหวัดชนบุรีสวัสดีครับร้านเล็กๆในซอยช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับวันนี้มาดูการดัดโชคแผงคอของเวฟหนึ่งสองห้าไอครับคันนี้ก็พอควรอยู่เป็นไงครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างครับคันเนี้ย แกนแผงคอมันค่อนข้างจะคดเยอะมากนะครับอาจจะต้องสลับขั้นตอนการดัดไม่เหมือนขั้นอื่นอยู่สักนิดนึงครับเพราะว่ามันพอแกนแผงคอมันเอียงไปแล้วเนี่ยเอียงเยอะเนี่ยมันมันไม่สามารถเลง็งเลง็งในจุดอื่นได้ คือมันมันเรียกอะไรมันจะตั้งฉากซึ่งกันและกันมันจะขนาดซึ่งกันและกันพออันใดอันหนึ่งมันมันผิดไปเยอะทําให้เราเลงยากครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกผมพามาดัดหยาบก่อนครับดัดให้พอรู้ได้ก่อนเดี๋ยวอาจจะต้องไปดัดแกนแผงคอให้มันคลืนสภาพก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดส่วนอื่นกัน ดัดแนวแขนโชกแผงคอกับระนาบให้มันใกล้เคียงก่อนให้มันดูด้วยสายตามไม่รู้ก่อนเนี่ยครับมันคดเยอะมากเลยเยอะสุดๆเลยไม่เยอะธรรมดาทำให้เราเลงยาก ต้องดัดแกนแผงคอให้มันมันใกล้เคียงหรือได้เลยก่อนมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับงานที่มันเป็นเยอะขนาดเนี้ยก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆเนาะนานจะเ,เจอสักคันก็ถ้าลูกค้าไม่มีงบประมาณในการเปลี่ยนก็ดัดใช้ได้เลยครับ ดัดแล้วก็ขี่ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับดัดแล้วก็เราคอยเล็งดูด้วยครับถ้าเล็งแล้วไม่ใกล้เคียงก็ดัดเพิ่มครับ ต้องคอยดูคอยเล็งว่ามันประมาณได้ฉากหรือยังประมาณนี้ครับเกินครับดัดกลับแต่จริงๆงานอย่างเงี้ยผมตั้งใจดัดเกินนะครับให้ตั้งใจดัดให้มันเกินนิดก่อนแล้วดัดกลับยังไม่ได้ก็อีกรอบเนึงครับดัดไปวัดไปครับเช็คไป เรามาย้อนกลับมาเก็บแนวแกนโช้กแผงคอละนาบแนวแกนโชุกแผงคอและนาบฉากโชุกอ,อีกหนึ่งรอบครับทีแล้เราดับไปใกล้เคียงแล้วแนวแกนโชุกแผงคอละนาบฉากโชุกนะครับแลวย้อนระดับอีกหนึ่งรอบครับทีนี้มันจะเล่งงานได้นะ ทีแรกมันเลงไม่ได้แต่มันงงหมดวัดเนี่ยไกลโชคเป็นคอครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่งนอดนิดนะดัดหลายรอบแล้วเล่งนอดซะหน่อยเรามาเช็คกันดูครับ เหือนกับว่ามันต้องดัดเข้าหุบเข้าอีกนิดนึงมันยังขามากไป<า>เช็คดูครับเช็คดูว่าได้ยังผมนี่ดัดเกินนิดนึงครับดัดเข้าเกินวันนี้นึงแล้เดี๋ยวผมมาเก็บรายละเอียด ดัดทางครับดัดทางเก็บรายละเอียดทั้งสองข้างเลยอีกข้างนึนก็ยังเข้าอยู่กันกลับหน้านะครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูครับตรงไหนได้บ้างตรงไหนไม่ได้บ้างย้อนกลับมาเก็บ แถวแขนโชคแข่งคอกัะหน้าหน้ามนิดนึงครับในแขนโชคแข่งคอหน้าหน้าฉากขนโชคสามตัวเนี้ยครับสามรายการเนี้ยมันมันมันสัมพันธ์กันอยู่ครับวนไปวนมาเนี่ยครับตัดตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เสียตัดตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เสียอยู่เนี่ยครับมันมันสัมพันธ์กันหยุดเกินครับตัดจับ เช็คดูครับอีกรอบหนึ่งครับเก็บรายละเอยียดครับค่อยๆเก็บไปครับ ดัดแล้ววัดชับวัดแล้วดัดอีกนิดหนึ่งครับงานใกล้จะได้แล้วเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายแล้วได้แล้วครับแน,กนวกระชกแผงคอและหนา้าฉากของชกเดี๋ยวเรามาเช็คฉากของแผงคอครับถ้าฉากของแผงคอได้ก็คือ จบเลยครับไม่ต้องทำาไมต่อแล้ไม่ต้องดีเช็ครลบวเพราะมันิ่้เช็คมาครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ